จังหวัดสุราษฎร์ธานี ถือได้ว่ามีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่หลากหลาย และถ้าพูดถึงที่เที่ยวยอดฮิต หลายๆคนก็คงนึกถึงเขื่อนรัชประภา หรือว่าเขื่อนเชี่ยวหลาน หรือแม้แต่คลองน้ำใสอย่างแน่นอนนะครับ แต่วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ ที่รับรองได้ว่าสวยไม่แพ้ที่อื่นๆเลย นั่นก็คือป่าต้นน้ำบ้านน้ำราด แหล่งเช็คอินล่าสุดที่ไปทัวร์ไทย ไม่อยากให้คุณพลาด
สวัสดีค่ะ ค่าบริการจอดรถ 20 นะคะ
อ่าโอเค
เดี๋ยวรบกวนที่ตามเจ้าหน้าที่ด้านหน้าค่ะ
โอเคครับผม ทางเข้าก็มีร้านกาแฟร้านอาหาร ต้นปาล์มใช่ไหม
ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราด เป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนแห่งใหม่ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านทำเนียบ อำเภอคีรีรัฐนิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี กับต้นน้ำลำธารขนาดเล็ก น้ำใสมากๆเลยครับ ซึ่งเป็นน้ำที่เกิดจากธรรมชาติ แถมสามารถลงเล่นได้ด้วยที่นี่จัดการการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับ ดังนั้นการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนจึงเป็นเรื่องสำคัญ และนักท่องเที่ยวก็ต้องให้ความร่วมมือด้วย โดยสิ่งที่ห้ามเป็นพิเศษก็คือ ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มทุกชนิดเข้าไปภายในเขตของลำธารเด็ดขาด อีกทั้งกระเป๋าทุกชนิดก็ไม่สามารถนำเข้าไปได้เช่นกันนะครับ ใครที่กลัวของหายก็จะมีจุดรับฝากของบริการอยู่ ซึ่งก็เป็นตู้ล็อกเกอร์ที่ชุมชนได้เตรียมไว้จากจุดประตูทางเข้าเราต้องเดินเท้าเข้าไปประมาณ 200 เมตร ก็จะพบกับโซนบ่อน้ำใส หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าตาน้ำ ซึ่งก็จะมีลักษณะเป็นบ่อน้ำสีฟ้าอมเขียวหน่อยๆ สิ่งแรกที่เห็นก็คือน้ำใสมากเลยครับ ลองเอามือจุ่มดูก็สัมผัสได้ถึงความเย็นน่าเล่นมากๆ ในบริเวณนี้จะมีจุดให้เล่นน้ำเป็นบ่อๆ ก็สามารถลงแช่ลงเล่นดำน้ำได้แล้วแต่ใจชอบเลยครับเชื่อว่าใครที่มาจุดนี้แล้วคงจะอดใจไม่ไหวที่จะลงเล่นกันเลยทีเดียวครับ นอกจากนั้นอีกฟากหนึ่งยังมีโซนกิจกรรมพายเรือชมธรรมชาติ นั่งเรือซึมซับไปกับบรรยากาศเย็นสบายนะครับ ภายใต้ความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ โดยการพายเรือธรรมชาตินี้เราสามารถเลือกได้เองว่าจะพายเองหรือว่าจะให้เจ้าหน้าที่พายให้ ซึ่งก็จะมีค่าบริการอยู่ที่ 40 บาทต่อคน ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีต่อรอบ
น้ำเย็นมาก
ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราด เปิดให้เข้าชมเวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ค่าเข้าใช้สถานที่ก็ตกคนละ 30 บาท สำหรับเป็นค่าบริหารจัดการดูแลความสะอาด จัดห้องน้ำ ห้องอาบน้ำมาให้บริการอย่างดีเลยนะครับ รวมถึงเป็นสวัสดิการเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการด้วย การเดินทางจากถนนสายหลัก กิโลเมตรที่ 44 เข้ามาประมาณ 10 กิโลเมตรนะครับ งานนี้ไปทัวร์ไทย ขอเล่นน้ำให้ชุ่มฉ่ำไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ